ไปเปลี่ยนเส้นทางย่างหน่อยนึง
มาอยู่บ้านบ่
จ้า
โดนแล้ว
โดนแล้วจะเมษาพฤษภาพุ่นก็คือไปนี่ล่ะ
ขึ้นไปห้างผมไปปฏิบัติห้ามใจ
ที่ย่างไปบ้านโคกเสือดาวประมาณจักกิโล ประมาณ3 กิโล4 กิโล ย่างออกกำลังกายว่าอยากแบกของ ไม่ปั่นละ ตั้งเฉย ไปได้กรีดบ่อย่าง
อ๋อบ่มีอย่างมันนี่แม่เฮียนแหม
อ๋อ
นี่เป็น
มันสิไปไสทางนี่ มื้อนี้บ่มีแดดเลย ปลูกแล้วบ่ผัก โอ้ มีเบี้ย เอาเบี้ยมาปลูกบ่ อันนั้นผักหยัง อันที่ปลูกอยู่หั่นผักกาดหยัง พอเส้นทางใหม่ยังบ่ทันย่าง ไปบ้านโคกเสือดาวบ่ฮู้จักกิโล ตั้งร้านแล้วบ่ บ่ ไปไส เกี่ยวข้าวไป บ่ทันได้ถ่ายคนเกี่ยวข้าวอยู่ <laughs> เขามีบุญกฐินอันที่ว่าศาลากลาง อันหมู่บ้าน 17 จักอยู่หม่องใด ศาลากลางก็ได้ บ่ฮู้จักหยังว่า
แม่นทั้งงัวทั้งหมู
โอ้ ทั้งงัวทั้งหมู
จ้ะ อันนี้หมู อันนี้งัว
เออ
โลละ 280 บาทจ้า
ขายหยัง
ขายหอยครับ
ขายหอยกับขายกล้วย คักแท้วะ ขายจั่งใดหอย
หอยถุงละ 30 ถุงหนึ่ง
ไปหาเองบ่
แม่ไปหาเองครับ
แม่ไปหาหอยมาให้ขาย โอ้ คักแท้วะ